สุดท้ายนะคะ มีคำถามด้วยความห่วงใย นี่คือเป็นสถานการณ์ที่วิกฤตที่สุดตั้งแต่ที่คุณแอนทำธุรกิจมาหรือเปล่า
ค่ะ
และมันเป็นบทเรียนอะไรให้กับการทำธุรกิจของ JKN Global Group จำกัดมหาชน
วิกฤตมากกว่านี้เคยผ่านมาแล้ว อันเนี้ยเป็น liquidity mismatch จริงๆ เป็น incident ที่เกิดขึ้นที่ไม่คิดว่าจะเกิด เพราะเพิ่งปล่อย royalty bond ไป อันนี้คืออะไร เขียนลงไปว่า กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ซื้อหุ้นกู้ฉบับนี้ คือฉบับวันนี้ที่เราคุยกัน คือฉบับที่ชื่อว่า JKN 239A และถ้าท่านปรารถนาอยากจะซื้อต่อ ในวันที่ 1 พอเวลาเราชำระไปเสร็จเรียบร้อย ก็ติดต่อหลักทรัพย์บลูเบลได้เลย แล้วก็คือซื้อได้เลย อันเนี้ยก็ประกาศอยู่บนเว็บเรียบร้อยของทางตัวตลาดหลักทรัพย์ แสดงความจริงใจไหมคะว่า จริงๆแล้วก็คือเราวางแผนไว้หมดเรียบร้อยแล้ว หาไม่เกิด incident ซึ่งเมื่อกี้ไม่ขอเล่าแล้วนะคะเพราะไม่อยากพาดพิงใครก็จบละนะคะว่าก็ชำระไปหมดเรียบร้อยว่ามันคือการวางแผน แต่ถ้ามันไม่ใช่การยืมแต่มันเป็นการยึดเนี่ยเราคงให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องกลับมา reset restart แล้วก็มา conversation กันใหม่กับทุกท่าน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเป็นการบ่งบอกว่าเหตุการณ์นี้นะคะเราเตรียมการไว้หมดแล้วว่าชำระแล้วก็ซื้อใหม่ได้ ซึ่งหลาย ๆ ท่านโทรมาเนี่ยเกือบ 100 ล้านแล้วนะในการที่จะซื้อเราก็จัดการไปแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ต้องกราบขอประทานโทษวันนี้ประกาศไปตั้งแต่ว่าเมื่อพฤหัสว่าก็ต้องขอ cancel ไป lesson learn อะไร lesson learn ว่าอย่างที่พูดเลยค่ะ funding ต้องระยะยาว กับการทำงานระดับโลกแบบนี้ ต้องหา partner ที่ดี เพราะปัจจุบันนี้ดิฉันเป็นผู้นำมาโดยตลอดทำงาน กับทีมงาน จริง ๆ คือต้องมีเบอร์ซ้ายเบอร์ขวา ต้องมีคนต่อจากแอนได้ แล้วก็คือดูแล Ecosystem แต่ละจุด ใครดูเรื่องน้ำเต็มที่เลย ซึ่งตอนนี้เราก็มี MD เรียบร้อยแล้วนะ แต่กว่าจะมีได้เนี่ยมันก็ใช้เวลา recruit นะตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วก็พิสูจน์ตัวตนเขา ในเรื่องของตัว Home Shopping ในเรื่องของตัว TV 18 นะคะ ในเรื่องของตัว Personal Care Product ทั้งหลายที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ในเรื่องของจักรวาลที่เกิดขึ้น แล้วก็ Spin off ของจักรวาลทุกตัวที่ออกไป สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรา lesson learn lesson learn ก็คือการเตรียมการที่มันมาแบบ long term จริง ๆ funding คือสิ่งที่สำคัญมาก พอเวลาเราทำเราต้อง inject และทุกสิ่งทุกอย่าง พอเรา inject เข้าไปต้องตาม business plan inflow outflow รายรับรายจ่าย เราต้องรู้ ต้องดูเรื่องเงินให้อย่างรอบคอบชัดเจน แล้วโดยเฉพาะทีมงาน is all about people and people มันคือการทำ operation ที่ต้องดีขึ้น ที่ต้องหนักหน่วงแข็งแกร่งขึ้น ฉะนั้นพูดไปถึงคนที่จะเข้ามา operation ต้องมาร่วมกันแข่งด้วย ทีมงาน Expert
ค่ะ
ท่านใดที่อาจจะเห็นแอนและเห็นโอกาส อยากจะเป็นส่วนความภูมิใจด้วยกัน อยากจะเข้ามาเป็น Master Class แอนให้แอนเป็น Apprentice ได้เรียนรู้ อยากจะมาช่วย lead
ค่ะ
บริษัท ในการมาเป็น MD ในขณะที่ดิฉันเนี่ยคือเดินทางทั่วโลกแล้วก็คือว่าปิดเดียวต่างประเทศเต็มไปหมด ซึ่งเราเป็นนักค้าขาย
ค่ะ
เดินเข้ามาเลยค่ะกราบเรียนเลยค่ะ ท่านมืออาชีพทั้งหลาย อยากจะได้ Managing Director อยากจะได้ทีมกฎหมายเก่งๆ อยากจะได้ทีมการเงิน การบัญชี ทีม HR ทุกคนที่พูดอยู่ล้วนแล้วทำงานดีนะครับปัจจุบันแต่พูดอยู่เนี่ยยิ่งมีอะไร beyond ยิ่งมีอะไรที่พัฒนายิ่ง qualify มา
ค่ะ
คนรอบตัวเราสำคัญมาก เรียนเชิญค่ะ แอนตอนนี้วันนี้พูดง่ายๆเลยวัตถุประสงค์ของวันนี้ ในการมาคุยถ่ายทอดสดคือ Welcome everyone ค่ะ อยากจะได้คนดีคนเก่ง อยากจะได้นักลงทุนที่ดีที่มีวิสัยทัศน์เห็นพร้อมกัน ไม่ใช่มีแต่เงินด้วยนะ ต้องมี
ค่ะ
capability capital
ค่ะ
connection 3 อย่าง เดินเข้ามาแล้วเรามาทำงานจักรวาลร่วมกันค่ะ เป็นความภูมิใจของคนไทยร่วมกัน
ค่ะ
ที่ทำให้เรานำแบรนด์เนี้ย72 ปีอะที่คนทั่วโลกเขาเห็นเข้ามา ตอนนี้คืออยู่กับประเทศไทยแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ส่งออกนำสินค้า commerce เหล่านั้นได้อย่างน่าภาคภูมิใจและร่ำรวยไปด้วยกันค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังในวันนี้และเห็นจุดยืนของแอน และเดินไปด้วยกันค่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในส่วนตัวไหนก็แล้วแต่ จุดไหนก็แล้วแต่ บทบาทไหนก็แล้วแต่ แอนและทีมงานอยู่ตรงจุดนี้ อยากทำงานร่วมกับท่านค่ะ Welcome everyone นะคะ ขอบคุณมากและขอเข้ามาอีกครั้งหนึ่งกับ liquidity mismatch แบบนี้ การแก้ปัญหาพูดไปหมดเรียบร้อยแล้ว นัดวันเวลาพูดไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เดินหน้ากันเถอะค่ะ เดินหน้ากันมาร่ำรวยด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ